สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 11 จังหวัดนะครับ ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองนะครับก็ยังมี จังหวัดที่มีฝนตกอยู่นะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับ ในช่วง 3-4 จังหวัดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าได้ลดลงไปจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพอากาศที่สิเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ในช่วงเวลาตี 1ของมื้อนี้นะครับ ก็พบว่าในช่วงนี้ถือว่ามีตัวแปรที่สำคัญนะครับ ก็คือนะครับบริเวณทางด้านของอีสานตอนบนนะครับสิได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนนะครับเหตุให้อีสานตอนบนเองก็ถือว่ายังมี เมฆหลายนะครับ มีความชื้นที่เข้ามาปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนอยู่ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็พบว่าส่วนใหญ่นะครับทางด้านของอีสานตอนบนนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะครับ มีแนวโน้มเมฆหลายนะครับ สังเกตได้จากเฉดสีที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือการก่อตัวของเมฆนั้นถือว่าหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ไปเบิ้งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของเรดาร์ขอนแก่นนะครับกะยังบอตรวจพบกลุ่มฝนนะครับที่ชัดเจน เนื่องจากว่าสิมีลักษณะที่เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ทางด้านของบึงกาฬก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของสัญญาณรบกวนหรือว่ากลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับที่เกิดขึ้นก็ถือว่ายังบ่ชัดเจนนะครับ ไปเบิ่งทางฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับ เรดาร์สกลนครนะครับกะตรวจพบกลุ่มฝนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ถือว่ากลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่า มีการปกคลุมทางด้านของจังหวัดบึงกาฬนะครับ บางส่วนนะครับแล้วก็ทางด้านของประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีการสลายตัวไปเป็นระยะระยะนะครับ นี่ก็คือ เหตุการณ์โดยรวมของช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับกับพบว่าในมื้อนี้นะครับ ยังคงให้มีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้อยู่นะครับ แต่กะสิเน้นทางด้านของตอนบนของภาคอีหลีนะครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดนครพนม บึงกาฬนะครับ อุดรธานี หนองคาย สกลนคร หลักกะสีมีชัยภูมินะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ถือว่ายังสูงอยู่นะครับ แต่ว่ากะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคันเทียบกับเมื่อวานนะครับ ก็คือช่วงบ่ายเนี่ยก็คือสิอยู่ในช่วง 34 จนฮอด 36 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนช่วงมื้ออื่นเช้านะครับ อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ 24 จนฮอด 25 องศาเซลเซียสนะครับ เบิ่งการพยากรณ์ อุณหภูมิในรายจังหวัดนะครับ พบว่าส่วนใหญ่ทางด้านของอีสานตอนบนเองถึง 11 จังหวัดนะครับ มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าสูงอยู่นะครับ แต่ก็สิมีทางด้านของจังหวัดหนองคาย บึงกาฬนะครับ รวมไปถึงนครพนมนะครับ ที่สิมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 34 องศาเซลเซียสก็ถือว่าต่ำกว่าหมู่นะครับ ในบริเวณ 11 จังหวัดนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ทั้งเบิดนะครับ ไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศในช่วง 7 มื้อนะครับ พบว่าในช่วง 7 มื้อนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เป็นช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ว่าการกระจายของฝนถือว่ายังบ่หลายปานใดนะครับ ก็คือสิเน้นทางตอนบนของภาคคือจั่งมื้อนี้นะครับ แต่ว่าสิมีตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 เป็นต้นไปนะครับ ที่สิมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ มีการกระจายของฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ก็ต้องตรวจสอบเบิ่งอีกระยะหนึ่งนะครับ ในช่วงวันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ นี่ก็คือโดยรวมนะครับของอีสานตอนบนในช่วงของมื้อนี้นะครับ สรุปนะครับ ทางด้านของอีสานตอนบน 11 จังหวัดนี่สิเน้นให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ แต่ว่าจังหวัดที่เน้นก็คือเป็นตอนบนๆของภาคอีหลีนะครับ บ่ว่าสิเป็นหนองคาย บึงกาฬ สกล นครพนมนะครับ รวมไปถึงทางด้านของจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ก็คือมีการกระจายตัวของฝนอยู่ในช่วงร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนอุณหภูมิก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ายังบ่มีนัยสำคัญปานใดนะครับ ก็คือสิเน้นฝนที่เกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงนี้นั่นเองนะครับ สำหรับในช่วงของคลิปเช้านี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน